โอเคนะครับ วันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่ง โดยในวันนี้นั้นผมก็จะมาทำ quest ชื่อเสียงของเมือง Liyue ที่ตัวของมันนั้นได้เพิ่มเข้ามาใหม่พร้อมกับพื้นที่ map เหมือง ซึ่งก็จะเป็น quest ที่มีชื่อว่า อดีตของผู้กล้าเหนือยอดผา ซึ่งจะมีเงื่อนไขและวิธีการรับ quest อย่างไรบ้างนั้นก็ลองมาติดตามกันดู โดยวิธีการรับ quest นี้นั้นเราจะสามารถรับได้ตรงบริเวณทางด้านซ้ายของ map ซึ่งก็จะเป็นตรงบริเวณยอดผาที่สูงที่สุดทางด้านซ้ายของ map เหมือง โดยเมื่อตัวของเราเดินทางมาถึงตรงบริเวณนี้แล้วนั้น ตัวของเรานั้นก็จะเจอกับคนลึกลับที่อยู่ตรงบริเวณหน้าผาแห่งนี้ ซึ่งตัวของเรานั้นก็ต้องเข้าไปขโมยดอกไม้ของเขา เพื่อเป็นการเริ่ม quest นี้ ความจริงก็เข้าไปคุยกับเขาก็ได้แหละ แต่ความจริงแล้วใน footage อันนี้ผมมาเพื่อแค่เก็บดอกไม้อะนะ ก็เพราะว่ามันเป็นดอกไม้ของ quest เทือกเขาพันปี แต่ quest ที่เราจะมาทำในวันนี้ก็คือ quest อดีตผู้กล้าเหนือยอดผาต่างหากล่ะ โดยเมื่อตัวของเรามาขโมยดอกไม้ของทางวูโชแล้ว ตัวของเขานั้นก็จะพูดคุยกับเราว่าดอกไม้ที่เป็นของเขา ถึงเขาจะไม่ได้เป็นคนปลูกเองก็ตามเถอะ โดยตัวของเขานั้นสาบานด้วยหัวใจว่าจะปกป้องดอกไม้เกสลิลลี่นี้ แต่เรานั้นก็ทำได้แค่สงสัยไอ้ดอกนี่มันดอกคึงเคียนชัดๆ ซึ่งตัวของเรานั้นก็ได้บอกเขาไปแล้วว่านี่ไม่ใช่ดอกเกสลิลลี่ ตัวของตังวูโชนั้นก็ไม่เชื่อเด็ดขาดเลย เออเฮ้อคิดจะมาหลอกตังวูโชผู้นี้งั้นดื้อข้าผู้เป็นถึงผู้สืบทอดรุ่น 320 ของสำนักกูหัวคิดว่าจะหลอกฉันได้อย่างนั้นดื้อเฮ้อเมื่อเราคุยกันไม่รู้เรื่องเราก็ต้องมาตบตีกันหน่อยแล้วไหมล่ะ ซึ่งก็เป็นอย่างตามที่คาดตัวของเรานั้นก็ต้องต่อสู้กับเขา ซึ่งตอนนี้ผมจงใจเอาซิงชิวศิษย์สำนักกูหัวมาตบเขาเลยนะเนี่ยกล้าลบหลู่สำนักกูหัวได้ไงล่ะ โอเคครับโอเคครับผมยอมแล้วขอโทษด้วยครับอย่าทำร้ายฉันเลย เออเสียงพ่อขึ้นมาทันทีเลย ซึ่งหลังจากนี้นั้นตัวของเราก็ได้คุยกับตัวของเขาต่อ ซึ่งสุดท้ายแล้วยังไงเราก็คุยกันไม่รู้เรื่องอยู่ดี ก็ยังคิดว่าดอกควิงคีนเป็นดอกเกตลิลี่อยู่เลย แล้วเมื่อเราถามเกี่ยวกับสำนักกูหัวว่ารู้จักซิงชิวไหม ตัวเขานั้นก็บอกว่าไม่รู้จักชื่อนี้ และยังคิดเลยว่าอาจจะเป็นคนที่แอบอ้างเป็นลูกศิษย์ของสำนักกูหัว อาจารย์คนแอบอ้างน่าจะเป็นคนแถวนี้ซะมากกว่านะ ซึ่งตัวของเรานั้นก็ได้ถามหาหลักฐาน ว่าตัวของเขานั้นมีอะไรไหมที่บ่งบอกว่าเป็นลูกศิษย์ของสำนักกูหัว ซึ่งเขาก็บอกว่าหลักฐานก็คือจี้หยกที่เหน็บอยู่ที่เอวของเขาไพมอนจึงถามต่อว่านี่เป็นสมบัติที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นเหรออ่ะก็เปล่าหรอก ฉันซื้อมาจากเพื่อนของฉันนะฉันก็เลยตัดสินใจเองแบบเงียบๆว่าจะใช้มันเป็นสมบัติสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นของสำนักกูหัว แล้วตั้งแต่ฉันสวมหยกชิ้นนี้ทุกครั้งที่ฉันฝึกการต่อสู้มันรู้สึกเสียวซ่านไปทุกทีเลย เอื่อยคนแบบนี้ก็มีเหรอวะไพมอนละปวดหัว ไม่ไหวจริงๆเลยคนแบบนี้ แต่ตัวของเรานั้นก็ว่าเขาไม่ได้ ที่เขาเป็นแบบนั้นก็อาจจะเป็นเพราะจี้ก็เป็นได้ จี้ที่ไม่ใช่แมวอะนะ เล่นมุกอะไรเจ้าของช่องวะเนี่ย ซึ่งตัวของเขานั้นก็ยังได้บอกสรรพคุณของจี้นี่อีกว่า ตัวของเขานั้นมีความรู้สึกเสียวซ่านภายในสมอง นี่สินะรสชาติแห่งการเติบโตของจิตวิญญาณ เป็นตามที่นิยายเขียนไว้เป๊ะๆเลยเออเฮ้อก็น่าจะอาการหนักจริงๆแล้วแหละ ฉันรู้นะว่าพวกแกต้องการจี้หยกชิ้นนี้ ถ้าอยากได้จี้หยกชิ้นนี้แล้วก็ต้องหาอะไรมาแลกเปลี่ยนสิต้องเป็นของที่มีคุณค่าเท่ากันด้วยนะ ก็อย่างเช่นอัญมณีที่มีขนาดเท่ากับไข่นกพิราบ ฉันว่าเขาคงกู่ไม่กลับแล้วแหละ ซึ่งก็น่าจะเป็นเพ่อจี้ที่เขาสวมใส่อยู่นั่นแหละ สติเขานั้นไม่น่าจะดี เอาเป็นว่าเรามาลองแลกไข่นกกับอัญมณีของเขาดูดีกว่า เอาไปเลยไข่นก1 EA นี่ก็คืออัญมณีขนาดเท่าไข่นกยังไงล่ะ เอาไปเลยสิ ว้าวไม่น่าเชื่อเลย เอาไข่นกมาแล้วเอาจี้ไปเลย ยังไงตัวของฉันก็กำไรเห็น เจ้าคนคนนี้มันน่าจะกู่ไม่กลับแล้วแหละอ่ะนี่มันหินซารามาดัสจูเดเต้นี่นะที่ว่ากันว่าจะทำให้ส่งผลเสียต่อคนมิน่าล่ะเขาถึงปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อเป็นไปไม่ได้นี่มันเป็นหินที่เพื่อนฉันขายให้กับฉันเลยนะด้วยมิตรภาพแน่นแฟ้นเพื่อนของฉันคงไม่ทำร้ายฉันหรอกอ่ะพูดถึงเพื่อนของเธอเขาเป็นใครกันน่ะเขาก็คือโอชูที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับหยกอะนะซึ่งตอนนี้เขาก็ยังขายอยู่เลยลองไปหาเขาดูดิเขาอยู่แถวเมืองนี่แหละไม่ได้การแล้วนักเดินทางต้องรีบไปหยุดเขาเดี๋ยวนี้เลยซึ่งเราก็ไปดูดีกว่าว่าเขาขายอยู่ที่ไหนโดยตัวของเรานั้นก็จะออกเดินทางไปตามหาโอชูที่บริเวณร้านขายอัญมณีของเขาซึ่งมันก็จะอยู่ใกล้ๆตรงบริเวณนี้เลยแล้วก็สามารถกระโดดลงไปได้เลย โดยเมื่อเรากระโดดลงมาเรียบร้อยแล้วนั้นตัวของเราก็จะเข้าไปคุยกับโอชูเพื่อสอบถามเกี่ยวกับอัญมณีที่เขาขายชิ้นนั้นโดยตัวของเขานั้นก็จำได้ว่านี่เป็นอัญมณีที่เขาขายให้เพื่อนเขาไปจริงๆซึ่งตัวของเขานั้นก็ได้บอกว่าอัญมณีชิ้นนี้เป็นอัญมณีที่มีลักษณะพิเศษเป็นอัญมณีที่อัดแน่นไปด้วยพลังงานธาตุซึ่งถ้าหากคนไม่มี vision สัมผัสแล้วก็มันจะเปลี่ยนบุคลิกของคนคนนั้นไปก็เหมือนกับที่ตัวของเพื่อนของเขานั้นคิดว่าตัวเองเป็นผู้กล้าตามตำนานแล้วผู้ที่ถืออัญมณีนี้ไว้ข้างตัวมักจะทำให้ผู้คนนั้นประสบเคราะห์ร้ายถ้าหากพกติดตัวไปนานๆซึ่งตัวของโอชูนั้นก็ได้รู้สึกผิดที่เขาทำต่อเพื่อนของเขาเพราะก่อนที่เขานั้นจะมาทำอาชีพขายอัญมณีพวกเขาทั้งคู่นั้นได้เคยเป็นสมาชิกของกองโจรสมบัติมาก่อนแต่หลังที่ตัวของเขาออกมาได้มานานตัวของโอชูนั้นก็โดนพวกโจรสมบัติจับเข้าไปอีกครั้งหนึ่งและบีบบังคับให้เขานั้นซื้อเครื่องประดับของกองโจรสมบัติในราคาที่ต่ำซึ่งทำให้ตัวของเขานั้นต้องขาดทุนอยู่บ่อยๆถึงตอนนี้พวกกองโจรสมบัติพวกนั้นจะไม่ตามมาแล้วก็เถอะก็เพราะว่าตัวของพวกเรานั้นจัดการไปหมดเรียบร้อยแล้วยังไงล่ะซึ่งในตอนนี้ตัวของโอชูนั้นก็ได้รู้สึกผิดที่ตัวของเขานั้นได้ทำร้ายเพื่อนของตัวเองตัวของเขานั้นจะให้เราขุดสมบัติหนึ่งครั้งเพื่อให้เรานำของที่ได้ไปให้ทางวูโชซึ่งในตอนนี้นั้นเรายังไม่ต้องสน pattern อะไรก็ได้ขุดไปเถอะเขาไม่ว่าอะไร โดยเมื่อเราขุดได้ถุงเครื่องประดับเรียบร้อยแล้วนั้นตัวของเรานั้นก็จะนำเครื่องประดับชิ้นนี้กลับไปตังวูชูเพื่อเป็นของขวัญการไถ่โทษจากโอชูซึ่งใน quest นี้นั้นก็เหลือเพียงแค่การนำเครื่องประดับชิ้นนี้กลับไปให้ทางวูชูก็จะเป็นอันเสร็จซึ่งตัวของเรานั้นก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอากลับไปให้เขาเลยไหมซึ่งผมก็ขอแนะนำให้เราเอากลับไปเลยเพื่อที่ว่าเรานั้นจะได้ไม่ต้องปีนกลับขึ้นไปยังไงล่ะซึ่งเมื่อเราเอาเครื่องประดับไปให้กับเขาเรียบร้อยแล้วนั้นก็จะเป็นอันเสร็จ quest นี้โดยก่อนที่จะจบ quest นี้จริงๆนั้นตัวของตังวูชูนั้นก็ได้บอก trick เกี่ยวกับเกมขุดสมบัติว่าเกมขุดสมบัติของโอชูนั้นมี trick อยู่อย่างหนึ่งก็คือยิ่งของรอบๆดีก็จะยิ่งมีถังระเบิดเยอะขึ้นก็จะประมาณนี้สำหรับเกมขุดสมบัติซึ่งเรานั้นจะว่ากันในช่วงต่อไปซึ่งใน quest นี้นั้นเราก็จบลงไปเท่านี้เลยซึ่งเมื่อพอเสร็จแล้วเราก็จะไปต่อในความสำเร็จในช่วงต่อไปกันเลย โดยในช่วงต่อไปนั้นจะเป็นช่วงเข้าสู่การเล่นเกมขุดสมบัติที่เป็นเกมของโอชูที่เราท้าทายเล่นซึ่งจะมีวิธีการเล่นแบบไหนและมี trick แบบไหนก็มาดูกันได้เลยโดยตัวของเรานั้นจะต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับเกมขุดสมบัติซะก่อนซึ่งเกมขุดสมบัตินั้นจะมีสิ่งที่เราขุดได้อยู่5อย่างด้วยกัน คือ 1 ขุดแล้วไม่มีอะไรเลย 2 ขุดแล้วได้ผัก 3 ขุดแล้วได้แร่ 4 ขุดแล้วก็ได้กล่องสมบัติ 5 ขุดแล้วเจอระเบิด ซึ่งถ้าหากเกมนี้เราขุดเจอระเบิดเราก็จะแพ้ทันทีเลย ซึ่งเรานั้นจะรู้ได้อย่างไรว่าตรงไหนมีระเบิดตรงนั้นไม่มีระเบิด โดยตัวของเรานั้นต้องมาดูจากสิ่งที่เราขุดได้ มันจะมีเงื่อนไขบอก ซึ่ง 1 ถ้าหากเราขุดไม่ได้อะไรเลย บริเวณรอบๆหลุมที่เราขุดนั้นจะปลอดภัยอย่างแน่นอน โดยจะสมมุติว่าผมขุดตรงบริเวณที่วงกลมไว้ รอบข้างเป็นแนวบวกนั้นจะปลอดภัยแน่นอน และไม่มีถังระเบิด แต่ถ้าหากในวงกลมนั้นเราขุดด้วยผักแล้วเราก็บริเวณรอบๆนั้นก็จะมีระเบิดอยู่1อัน ซึ่งตัวของเรานั้นก็จะไม่รู้ว่ามันจะอยู่หลุมไหน แต่ถ้าหากว่าเราขุดได้แร่แล้วเราก็บริเวณรอบๆข้างนั้นจะมีถังระเบิดอยู่2อัน ส่วนถ้าเราอยากขุดหาเจอกล่องสมบัติแล้วนั้น กล่องสมบัตินั้นจะอยู่ท่ามกลางระเบิดทั้งหมดเลย ก็คือง่ายๆรอบๆกล่องสมบัติทั้ง4ทิศจะเป็นระเบิดทั้งหมด ซึ่งตำแหน่งของกล่องสมบัติแต่ละรอบนั้นจะแรนดอมกันไป ตัวของเรานั้นก็ต้องอาศัยหลักการสังเกต และดวงอีกนิดหน่อยในการเล่นเกมขุดสมบัติเกมนี้ ซึ่งอาจจะไม่เห็นภาพงั้นลองมาดูผมเล่นสักตาหนึ่งกันเลยดีกว่า มาเรามาลองเล่นกันดูครับผมเกมขุดสมบัติ จะเป็นอย่างไรก็มาดูกันมา ปึ๊บเริ่มเกมขุดสมบัติกัน ขั้นแรกต้องใช้ดวงก่อนเลย อันนี้แสดงว่ารอบๆข้างนี้จะมี ถังระเบิด2อันก็คือรอบๆเป็นรูปบวกนะ อันนี้คือเพื่อได้แร่ เพราะฉะนั้นเราไปซ้ายเขาแนะนำให้ซ้าย ถ้าแบบรอบๆถ้าแบบขุดไม่เจอนี่ก็คือรอบๆนี้คือไม่มีอะไรเลย เอ้ยไม่มีถังระเบิด นี่มีแร่2อัน ก็คือเราจะสังเกตได้ละ อันนี้ก็คือจะมีถังระเบิด อันนี้จะมีถังระเบิด อันนี้ก็มีถังระเบิด โอเค เราจะไม่ขุดกัน ปึ๊บ อันนี้มีผัก1อันก็แสดงว่าถังระเบิดที่เราคาดไว้ก็คือตรงนี้ แล้วเราก็จะไปขุดตรงนี้กัน ขุดตรงนี้ต่อไป ไม่มีแสดงว่าตรงนี้ปลอดภัย ซึ่ง อันนี้ออกมาเป็นแร่ ก็2อันก็คาดไว้ละอันนึงคืออันนี้ และอีกอันนึงจะอยู่ตรงไหนไม่รู้ เรามาขุดตรงนี้ก่อน เพราะว่าตรงนี้มันปลอดภัยนะ ปึ๊บ อันนี้คือระเบิด นี่คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ มี ระเบิดอยู่2ลูกแน่นอน ก็คือมีลูกแล้ว ลูกนี้อยู่อันนึง มีลูกนี้อันนึง ปึ๊บ และอันนี้ก็คือรอบๆนี้จะมีระเบิดอยู่อันนึง ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าตรงนี้จะใช่ไหม เพราะตรงนี้มันมีอันนึงละ แต่อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งเราอันนี้ก็ไม่รู้ว่ะ มันต้องใช้ดวงอย่างที่บอกอ่ะ มันมีวิธีขุดด้วย อันนี้มีอันนี้และ1อันแน่นอน จะขุดตรงนี้ไปก็รู้สึกเสี่ยงอยู่นะ แต่ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็คงไม่เสี่ยงเท่าไหร่เรายัง ถ้าผมคาดการณ์ไม่ผิด ผมคิดว่าตรงเนี้ยมันจะต้องเป็นกล่องสมบัติเลย เพราะว่าตรงข้างเนี้ยมี1อันละ ที่เป็นระเบิด ตรงนี้ก็เป็นอีก1อันละที่มีระเบิด ตรงนี้ก็น่าจะเป็นอีก1อันที่มีระเบิดนะ นี่ไม่แน่ใจ ขุดตรงนี้ไปเลยแล้วกัน ประมาณนี้ครับผม ก็จะประมาณนี้เลยครับกับการเล่นเกมขุดสมบัติ ซึ่งเกมนี้นั้นก็ต้องใช้ดวงบ้างเป็นบางส่วน แต่ตัวของเรานั้นก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้เรื่อยๆ จะได้ประมาณ 5-6 ครั้งต่อวัน ซึ่งไม่งั้นเรานั้นก็ต้องรอวันใหม่ บอกเลยว่าเกมนี้มีไหวพริบอย่างเดียวไม่ค่อยพอ ต้องมีดวงด้วย และนี่ก็คือตัวอย่างของคนดวงดี มาเริ่มเล่นเกม ปึ๊บเขาแนะนำให้ขุดพื้นที่ที่อยู่ทางซ้ายมือนะ แล้วก็ขุดอันนี้ไปก่อน อ่ะ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว
あなたのためになったなら幸いです。
เดี๋ยวถ้าไปจะทำตัวอย่างให้คนดูนี่คือมันดวงดีจังวะกาช้าเป็นดวงดีขนาดนี้เลย ก็จะประมาณนี้เลยครับ ถ้าหากเราเล่นไปเรื่อยๆจนได้รับกล่องทอง ตัวเรานั้นก็จะได้รับความสำเร็จมาด้วย ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ คนดวงโคตรดีอะนะ ได้ขิงไปหนึ่งดอกละกัน ซึ่งถ้าหากจะถามว่าผมนั้นรู้วิธีการแบบนี้ได้อย่างไร ผมนั้นก็ขอบอกได้เลยว่ามันได้เทคนิคมาจากเกมเก่าเกมนึงที่ผมเคยเล่น ที่มันจะเป็นเกมที่ให้เรากดตัวเลขและห้ามโดนระเบิด หากใครเคยเล่นแล้วก็น่าจะรู้เทคนิคนี้ดี ซึ่งดูจากรูปเกมแล้วก็น่าจะบอกอายุด้วยแหละ ผมนั้นก็นำมันมาปรับใช้นิดหน่อยกับเกมขุดสมบัติเกมนี้ ซึ่งสุดท้ายนี้ผมก็หวังว่าทุกคนนั้นจะเข้าใจในการเล่นกิจกรรมขุดสมบัติ ยังไงก็ขอให้ได้รับกล่องสมบัติกันทุกคนได้รับความสำเร็จลับไปด้วย ซึ่งถ้าหากใครมีข้อสงสัยนั้นก็สามารถสอบถามมาได้เลย ซึ่งสำหรับวันนี้นั้นผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องราวต่อๆไป สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนละ บ๊ายบายจ้า